สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นเกมทายคำถาม T-POP ทั้งหมดมี สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน คลิปนี้มี ranking ให้เทียบคะแนนเหมือนเดิมนะครับ ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง วงไหนคือเจ้าของเพลง Liar ตอบข้อ B นะครับ วง BUS ข้อที่สอง เพลงวาสนาผู้ใดเป็นผลงานของใคร ตอบข้อ C นะครับ Park Melody ข้อที่สาม ใครไม่ใช่สมาชิกของวง Proxy ตอบข้อ A นะครับ ต้าอู ข้อที่สี่ ใครไม่ใช่สมาชิกของวง โฟร์ อีฟ ตอบข้อ B นะครับ ไอรีน ข้อที่ห้า ใครไม่ใช่สมาชิกของวง Dice ตอบข้อ B นะครับ เจลเลอร์ ข้อที่หก เพลงแค่ไหนแค่นั้นเป็นผลงานของใคร ตอบข้อ A นะครับ ของ บัส ห้า ครับ ข้อที่เจ็ด ใครคือเจ้าของเพลงดาวหางฮัลเล่ ตอบข้อ C นะครับ Fellow Fellow ข้อที่แปด ใครไม่ใช่สมาชิกของวง pixxie ตอบข้อ C นะครับ Hoop ข้อที่เก้า ใครไม่ใช่สมาชิกของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ Ice ข้อที่สิบ ใครคือศิลปินแรปเปอร์ ตอบข้อ A นะครับ มิลลิ ข้อที่สิบเอ็ด ใครไม่ใช่สมาชิกของวง บัส ไฟว์ ตอบข้อ A นะครับ อลัน ข้อที่สิบสอง ใครคือเจ้าของเพลง Hot to Hot ตอบข้อ A นะครับ โฟร์ อีฟ ข้อที่สิบสาม ใครคือเจ้าของผลงานเพลงติดฝน ตอบข้อ C นะครับ pixxie ข้อที่สิบสี่ เพลงณหน้าทองเป็นผลงานของใคร ตอบข้อ C นะครับ โจอี้ภูวศิษฐ์ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สิบห้า ใครไม่ใช่ศิลปินแรปเปอร์ ตอบข้อ A นะครับ โตเหนอ ข้อที่สิบหก ใครไม่ใช่สมาชิกของวง Atlas ตอบข้อ B นะครับ Mad Dog ข้อที่สิบเจ็ด ใครไม่ใช่สมาชิกของวง PERSES ตอบข้อ A นะครับ นุนิว ข้อที่สิบแปด เพลงทนเป็นผลงานของใคร ตอบข้อ C นะครับ น้องสไปร์ ข้อที่สิบเก้า ใครไม่ใช่สมาชิกของวง Last One ตอบข้อ C นะครับ ปัน ข้อที่ยี่สิบ ใครไม่ใช่ศิลปิน T-pop ตอบข้อ B นะครับ ชิกิต้า ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ใครคือเจ้าของเพลงธาตุทองซาว ตอบข้อ C นะครับ ยังโอม ข้อที่ยี่สิบสอง ใครคือเจ้าของเพลงที่มียอดวิวสูงที่สุดใน YouTube ตอบข้อ A นะครับ ลาบานูน ข้อที่ยี่สิบสาม เพลงแค่น้องชายเป็นผลงานของใคร ตอบข้อ B นะครับ บัส เซเว่น ครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ศิลปินที่มียอดวิวรวมสูงที่สุดใน YouTube คือใคร ข้อนี้ตอบข้อ A นะครับ จิลสลิก ข้อที่ ยี่สิบห้า ใครเป็นศิลปินแรปเปอร์ ตอบข้อ B นะครับ กอล์ฟ Fucking Hero ข้อที่ ยี่สิบหก ใครคือเจ้าของเพลงวัดปะละ ตอบข้อ A นะครับ โฟร์ อีฟ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ใครไม่ใช่สมาชิกของวงไลเคน ตอบข้อ A นะครับ อองรี ข้อที่ ยี่สิบแปด ใครคือเจ้าของเพลงทรงอย่างแบด ตอบข้อ C นะครับ Paper Plane ข้อที่ ยี่สิบเก้า ใครไม่ใช่สมาชิกของวง บัส เซเว่น ตอบข้อ B นะครับ Heart ข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่ สามสิบ ใครคือเจ้าของเพลงของแช่ ตอบข้อ C นะครับ แจ็คแป๊บโฮ ครบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กันกี่คะแนน เทียบคะแนนในแรงกิ้ง แล้วแชร์ลงในคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ